อาการตะคริวเป็นอาการที่พบบ่อยซึ่งเป็นกับหลายๆคนสร้างความทุกข์ทรมานมากพอสมควร แล้วถ้าเป็นตะคริวตอนว่ายน้ำก็อาจทำให้เกิดอันตรายได้ครับ ในทางการแพทย์จีน ตะคริวพบได้มากในผู้สูงอายุ ผู้ที่ออกกำลังกายหนัก ผู้ที่ร่างกายอ่อนแอ และจะกำเริบบ่อยในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งเกิดจากตับอ่อนแอ ตับกักเก็บเลือดได้น้อยลง ไม่เพียงพอต่อการนำเลือดไปหล่อเลี้ยงเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ ให้ยืดหยุ่นแข็งแรง ซึ่งในทางการแพทย์จีน ช่วงเวลากลางคืน เลือดจะถูกนำมาเก็บไว้ที่ตับ หากตับกักเก็บเลือดได้ไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อขาดการหล่อเลี้ยง จึงขาดความยืดหยุ่น อาการตะคริวจึงมักจะเป็นบ่อยในช่วงเวลากลางคืน ทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาอาการตะคริวจากต้นเหตุและฟื้นฟูสุขภาพโดยรวม เพื่อบำรุงตับ บำรุงเลือด ช่วยให้เลือดเพียงพอต่อการนำไปหล่อเลี้ยงเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ อาการตะคริวจึงค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พร้อมทั้งฟื้นฟูสุขภาพโดยรวมให้กลับมาแข็งแรง สดชื่น มีชีวิตชีวาครับ เอินเวย์จึงเลือกใช้ต้นตำรับยาบำรุงตับ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า แปดร้อย ปี คัดเลือกยาสมุนไพรจีนคุณภาพ ใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยในการสกัดสมุนไพร เพื่อควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำ และคงที่ ช่วยให้คุณสามารถดูแลสุขภาพตับได้ง่ายๆ หากคุณกำลังกังวลกับอาการตะคริวอยู่ ปรึกษาแพทย์จีนและเภสัชกรเอินเวย์ได้เลยครับ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า